สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ขอแนะนำเมนู ม้วนไข่นึ่งหมูสับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีไข่ไก่สองฟอง อัตราส่วนกับวัตถุดิบทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เมนูที่แนะนำนี้คือเมนูคนจีนแคะนะคะ ลองทำดูและจะติดใจ ตีไข่ไก่ของเราไม่จำเป็นต้องขึ้นฟูนะคะ ตีแค่ให้มันเข้ากันก็พอค่ะ เข้ากันประมาณนี้ก็โอเคแล้ว และเอาไปทอดเลยค่ะ ขอแนะนำใช้กระทะเทฟลอนนะคะ มันจะได้ไม่ติดกระทะ ถ้าเกิดใครไม่มีกระทะเทฟลอน ใช้กระทะธรรมดาก็ได้ แต่ก็ถู น้ำมันลงไปบนกระทะนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ หลังจากเราเทไข่ไก่ของเราลงไปแล้ว เราก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งมันอย่างนี้ละค่ะ ให้มันแผ่ออกให้ได้เยอะที่สุด หลังจากด้านหนึ่งสุกแล้ว เราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ พอสองด้านของไข่เจียวของเราสุกดีแล้วนั้น เราก็นำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ นำกระเทียมกับเห็ดของเราสับให้ละเอียดเลยนะคะ สับให้ชิ้นเล็กที่สุด ตอนนี้เรามาหมักหมูกันจ้า ใส่น้ำมันงาลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็พริกไทยป่น แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ไปช้อนหนึ่ง ถ้าเกิดใครมีต้นหอมเราก็เชือดลงไปนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปในเนื้อ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากนั้นใส่เห็ดกับกระเทียมของเราลงไปได้เลยจ้า แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ เห็ดกับกระเทียมถ้าได้ก็เชือดให้มันเล็กที่สุดเลยนะคะ อันนี้ยังใหญ่อยู่ นำไข่ไก่ของเรามาได้เลยจ้า ตอนนี้เย็นดีแล้ว และนำเนื้อที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนั้น ใส่ลงไปในไข่ไก่ของเราเลยจ้า หย่อนลงไปไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ บางๆก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าหนาไปจะห่อยาก หลังจากนั้นก็ม้วนเป็นโรเลยจ้า ระหว่างม้วนระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าไข่ไก่นี่มันแตกง่ายมากๆเลย ถ้าไข่ไก่แตกลงมาทีระหว่างม้วนนี่ โอ้ บรรลัยเลยแหละ เพราะว่าจะแก้ยากแล้ว หลังจากนั้นเชือดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ระหว่างผ่า ไข่ของเรานั้นมันจะมีเนื้อติดขึ้นมาตรงมีด อันนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวค่อยยัดกลับไปในไข่ก็ได้ หลังจากเชือดเสร็จแล้วจัดจานเลยจ้า เตรียมนึ่งได้เลย นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้แล้วค่ะโอเค สิบห้า นาทีผ่านไปแล้ว เห็นไข่แฟบลงไปไม่ต้องกลัวนะคะ มันธรรมดาอยู่แล้ว เพราะน้ำมันระเหยออกมา เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเฮลตี้สุดๆเลย ลองทำดูนะคะ แล้วจะติดใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บายจ้า